ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พอดีมีน้อง FC นะครับ ถามมาเกี่ยวกับเรื่องการใช้ เบรกหางนะครับ อยากรู้เกี่ยวกับการใช้เบรกหางนะครับ ก็คือเบรกหางนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ น้องเขายังมือใหม่นะครับ อยากรู้เกี่ยวกับการใช้เบรกหางว่าใช้อย่างไร ใช้ตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนะครับ ชื่อน้อง ณัฐวุฒินะครับณัฐวุฒินะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ น้องก็ขับรถเมล์นะครับ แล้วทีนี้อยาก <coughs> ขับหัวลากนะครับ เขาก็เลยมาติดตามนะครับเพจผมนะครับ ผมก็เลย เอาเป็นว่าจะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการใช้เบรกหางนะครับ ให้ นะครับ FC แล้วก็ น้องเขาได้ รู้นะครับ วิธีการใช้นะครับ เบรกหางนะครับ <coughs> เบรกหางตัวนี้ก็คือมันก็จะเป็นเบรก ที่ไปล็อกตัวลูกนะครับ เบรกหางนะครับ ตัวลูกเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้เรายกขึ้นนะครับ เรายกขึ้นนะครับ แต่เวลาที่เราวิ่งอ่ะเราค่อยๆยกนะครับ ไม่ใช่เรายกแบบนี้นะครับ ถ้ายกแบบนี้มันจะเบรกตึ๊กเลยนะครับ ก็คือเราก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆ นะครับ เวลาที่ใช้นะครับ ถ้าเป็นพวกฮิโน่นะครับฮิโน่ <coughs> มันจะอยู่ ตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะใช้มือค่อยๆ ล้าง นะครับ ไม่ใช่ว่าพักทีเดียวนะครับ เราค่อยๆล้างนะครับ ค่อยๆดึงลงมานะครับ ก็เหมือนกับเราเบรกอะแหละครับ เราไม่ได้เหยียบแบบทีเดียวปึ๊กนะครับ ก็คือเราก็ค่อยๆนะครับ ก็สำหรับใช้ <coughs> เบรกมือเบรกหางตัวนี้นะครับ ใช้ตอนไหนนะครับ ก็เวลาเราจอดนะครับ ก็ใช้ได้นะครับล็อกหาง นะครับ แต่ทางที่ดีก็คือให้ใช้เบรกเวลาเราจอดเนี่ยให้ใช้เบรกมือดีกว่านะครับ เพราะว่าเบรกหางเนี่ยบางทีลมมันหมดนะครับ พอลมมันหมดปั๊บนะครับถ้าเป็นพื้นราบนะครับ มันก็จะทำให้ รถไหลได้นะครับ พอลมหมดปั๊บเนี่ยรถมันจะไหลทันทีนะครับ ก็ถ้าเวลาเราจอดเนี่ยก็คือให้ใช้เบรกมือนะครับ เบรกมือดึงไว้นะครับ <coughs> แล้วเบรกหางนะครับ มันใช้ตอนไหนนะครับ ก็ใช้ตอนอาจจะ ช่วงที่เราลงเขานะครับ อย่างลงเขา เราใช้เบรกนะครับ เราแตะเบรกหน้าเราแตะเบรกตัวหัวนะครับ แตะเบรกด้วย แล้วเราก็ อาจจะใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เบรกไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆ มันก็จะ เพิ่ม ความหนึบของเบรก นะครับ เวลาเราลงเขานะครับ ก็คือเราใช้ช็อปด้วยนะครับ บางทีคืออุปกรณ์ในรถนะครับเรามีอะไรเราก็ใช้นะครับ เกี่ยวกับการเบรกนะครับ ช็อปเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของช่วยในหลังเครื่องนะครับ เป็นเบรกไอเสียนะครับ engine brake เขาเรียกนะครับ เวลาที่รอบเครื่องมันสูงนะครับ รอบเครื่องเบี่ยงขึ้นมาที่ประมาณสัก รอบ นะครับ เกินเขียวไปเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ <coughs> ช็อปเบรกเนี่ยช่วยนะครับ มันก็จะทำให้รอบเครื่องเรา มันลดลงมานะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ใช้เบรกใช้ช่วยนะครับ ถ้าวิ่งปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เราก็จะใช้ เป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็ในกรณีหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้ก็คือ ในเรื่องของการถอนตอนะครับ การถอนตอนะครับ ก็คือเวลาที่เราขึ้นเขานะครับ เวลาที่เราขึ้นเขาขึ้นไปนะครับ แล้วบางที เครื่องมันไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวปุ๊บ นะครับ เราก็ใช้วิธีการล็อกเบรกหางเลย ล็อกเบรกหางนะครับ ล็อกเบรกหางทีนี้รถมันจะไม่ไหลกลับหลังนะครับ เพราะบางคนถ้าไม่รู้นะครับ บางคนก็จะใช้ วิธีการเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกแล้วออกตัว นะครับ เหยียบเบรกแล้วก็ เวลาใส่เกียร์ ปล่อยคลัตช์แล้วก็ปล่อยจากเบรกมาที่ เท้านะครับ ซึ่งมันจะไม่ทันนะครับ ซึ่งมันจะไม่ทัน มันทำให้รถ มันไหลกลับนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้เบรกตัวนี้เวลาถอนตอนะครับ เวลาถอนตอให้ใช้ เบรกหางนะครับ ให้ใช้เบรกหางขึ้นเบรกหางปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ใส่เกียร์นะครับ สมมติว่าถ้ามันเป็นเขาชันนะครับ เขาชัน เขาตะโกหรือเขา ชันสูงๆนะครับ เราก็ใช้เกียร์หนึ่งหรือว่าเกียร์พิเศษนะครับ ใช้เกียร์พิเศษปุ๊บเราก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ คือช่วงนั้นอ่ะถ้าเราล็อกหางแล้วเนี่ยรถมันจะไม่ไหลอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องแตะเบรกก็ได้นะครับ ตอนนั้นเราสามารถที่จะประคองคันเร่งนะครับประคองคันเร่งแล้วเรา ยกคลัตช์ขึ้นนะครับ เรายกคลัตช์ขึ้น นะครับ หน่อยๆแล้วเราก็ปล่อยตัวนี้ลงไปครับค่อยๆปล่อยปุ๊บลงไปปุ๊บแล้วเราก็กดคันเร่งไปปื๊ดไปนะครับ มันจะ smooth พอดีกันนะครับ มันก็จะไปได้นะครับ นี่คือวิธีการถอนตอนะครับ ที่เราจำเป็นต้องใช้ นะครับจำเป็นต้องใช้เบรก หางตัวนี้นะครับ ซึ่งบางคน หลายคนก็ยังไม่รู้นะครับ บางคนขับรถมานะครับ อย่างพี่ที่ขับอยู่ด้วยกันบางคนก็บอกก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นบางคนก็ไม่รู้ก็มีนะครับสำหรับมือใหม่ก็ <coughs> บางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ วิธีการนะครับ การใช้ ในเรื่องของเบรก หางนะครับ แล้วก็มันก็จะมีอีก ช่วงหนึ่งนะครับ เวลาที่เรารถเราเสียหลักนะครับ มันจะออกหลุดโค้งนะครับ เวลาเราเลี้ยวโค้งนะครับ หลุดโค้งปุ๊บนะครับ เวลาหลุดโค้งปุ๊บ โค้งมันไปอย่างเงี้ยนะครับโค้งมันไปอย่างเงี้ยรถเรามันจะพุ่งออกไปนู่นนะครับ เราสามารถดึงเบรกหางนะครับ เราดึงเบรกหางปุ๊บ มันจะดึงรถกลับนะครับ มันจะดึงรถไว้แล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะประคองรถเข้า นะครับ เข้าแต่ตามในทางในเลนของเราได้นะครับ เพราะว่า เบรกหางมันดึงนะครับ เบรกหางมันดึงลังไว้ปุ๊บนะครับ เวลาที่มันจะหลุดโค้งนะครับ ซึ่งกรณีนี้ผมเคยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาส นะครับ ทุกคนนะครับก็คือมันมีโอกาสนะครับเพื่อ ที่จะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าผมก็เคยมาแล้วนะครับ ในส่วนของ รถมันจะหลุดโค้งนะครับ พอรถจะหลุดโค้งปั๊บเราดึงนะครับ คือมือเรานะครับ มือ นะครับ เราจับพวงมาลัยสองมือเนาะเวลานี้เราก็เอามือเนี้ยนะครับ มือซ้ายเนี่ย มาดึงเบรกนะครับ ดึงปั๊บ รถ ตัวหัวเนี่ยมันก็จะดึงกลับมาเข้ามาในเลน ของเราเหมือนเก่านะครับ เพราะว่าบางที รถ ในช่วงที่เรา ทิ้งโค้งนะครับ บางทีเราเข้าโค้ง แล้วมันลื่นนะครับ ผมก็เคยเจอนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เคยมาแล้วนะครับ ฉะนั้นก็คือนี่ก็คือใช้ในอีกกรณีหนึ่งนะครับ แล้วในส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเวลาที่เราเบรกนะครับ เบรกหาง มันห่างนะครับ เบรกหางมันห่าง กรณีที่เราเบรกปุ๊บแล้ว นะครับ มันจะดันหัวนะครับ พอมันจะดันหัวเนี่ยปุ๊บ นะครับ ช่วง แบบ ตามโค้งหน่อยๆหรืออะไรเงี้ยนะครับ เวลาเราเบรกปุ๊บหางมันจะดันนะครับ เวลาถนนลื่นฝนมาตกนะครับ ผมก็เคยเกิดเรื่องแบบนี้นะครับ ให้เราเร่งส่งเลยนะครับ จังหวะนั้นนะครับ จังหวะที่เรารู้สึกว่าเอ้ยหางมันไม่อยู่ปุ๊บปุ๊บมันดันมาปั๊บให้เราแตะเร่งส่งปุ๊บพอเร่งส่งปุ๊บรถมันจะเหยียดนะครับ จากที่หางมันจะดันมานะครับ ทีนี้หัวมันจะเร่งมันจะดึงดันไปนะครับ อันนี้ผมก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับฉะนั้นก็คือเลย อยากเอามาสอนเทคนิคนะครับ เพื่อให้ นะครับ มือใหม่นะครับได้ เรียนรู้นะครับ เทคนิคตัวนี้นะครับ มันเป็นเทคนิค แบบ คือไม่ได้รู้กันทุกคน นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่า บางทีการขับรถ นะครับบางทีมันก็ต้องอาศัยจังหวะแบบ มีคนสอนนะครับ บางทีเราไปนั่งรถกับลูกพี่หรือกับใครบางทีเขาก็ไม่ได้สอนทั้งหมดนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ เราต้องมาเรียนรู้ต้องมาลองผิดลองถูกมามีประสบการณ์ด้วยตัวเราเองนะครับ เราถึงจะรู้ว่า มันจะต้องทำยังไงนะครับ สำหรับ นะครับขั้นตอนนั้นนะครับในวันนั้นเราอาจจะได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับแต่ถ้าเรารู้ก่อนนะครับเรารู้วิธีนะครับเรามีสตินะครับ พอรถหลุดโค้งปั๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถที่ดึงตัวนี้ดึงเบรกนะครับเบรกหางปุ๊บมันก็จะ ดึงรถไว้แล้วรถมันก็จะกลับเข้ามาที่เลน นะครับ ก็ นะครับมีอะไรอีกอะเกี่ยวกับเบรกหางนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ก็ ขอบคุณน้องนะครับน้องณัฐวุฒินะครับก็ยังไม่รู้ว่าน้องหรือพี่นะครับแต่ว่าก็คือเห็นเขา ก็คือเป็นเพื่อนในเฟซนะครับ ที่ทักเข้ามาในหน้าเพจนะครับ น้องก็สนใจเกี่ยวกับรถบรรทุกนะครับ ก็ ทักมานะครับบอกว่าอยากรู้อยากมีความรู้เกี่ยวกับการใช้ระบบหางนะครับการใช้ระบบเบรกหางนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็ ขอบคุณน้องนะครับที่ทำให้ผมได้ไอเดียคอนเทนต์นะครับ ก็เลยมาทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับรถบรรทุกนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่องผมได้นะครับ ช่อง YouTube ก็พิมพ์เข้าไปนะครับไพรวัลย์บันทึกบรรทุกนะครับ แล้วก็ผมจะมี แปะเข้าไปอีกตัวนึงก็คือนักขับรถบรรทุกมือใหม่นะครับเป็นคำที่ใช้ค้นหานะครับ ก็ เขาเรียกอะไรแฮชแท็กเหรอ นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับก็จะ ไปเจอนะครับก็จะใส่เข้าไปเป็นคำ keyword นะครับที่จะให้ ผู้คนได้เข้าหาเข้าถึงเพจของผมแล้วก็ช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หากมี ท่านใดอยากรู้นะครับ เกี่ยวกับ อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาในคลิปได้นะครับเราก็จะหาข้อมูลมาทำคอนเทนต์ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากว่าเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ